ผีงานด่วนกลับมาทาบทามมาร์ติเนสท้ายตลาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเร่งเครื่องโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นะครับเดินหน้าทาบทามเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่าฟาบิชิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวชาวอิตาเลียนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการซื้อขายนะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาให้ความสนใจจริงจังกับมาร์ติเนสอีกครั้งนะครับโดยติดต่อสอบถามไปยังต้นสังกัดของแอสตันวิลล่านะครับและตัวแทนของมือเก่าชาวเจนไตตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดำเนินการเพื่อคว้าตัวเซนเนอร์ลัมเมนนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมของรอยัลอันเวิร์ปอยู่ก่อนแล้วนะครับยังคงเดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับก็พร้อมรับมือนะครับหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในช่วงเวลาที่เหลือไม่ถึง 48 ชั่วโมงแล้วโรมาโน่ระบุว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อเจรจาครั้งใหม่กับทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็ตัวแทนของมาร์ติเนสนะครับเป็นการใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุดนะครับหากที่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ครับกำลังจะปิดฉากลงในวันที่ 1 กันยายนนะครับฤดูกาลนี้เฮดโค้ชรูเบน อโมริมนะครับไม่สามารถไว้วางใจทั้งอังเดโอนาน่าแล้วก็อัลไทบายินดีได้นะครับหลังจากในรายการแรกเพิ่งกลับลงมาเฝ้าเสาในคาราบาวครับรอบ2นะครับและก่อความผิดพลาดจนเสียประตูขณะที่รายหลังนะครับลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกมา 3 เกมติดต่อกันพลาดเสียประตูในทุกเกมแรกเลยนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าชอบข่าวสารฟุตบอลแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ